วันนี้ก็เป็นวันที่ 41 ของลูกแมวนะครับ พอดี เอาเต็นท์แมวออกก่อนทำความสะอาด ก็คือเอาตากแดดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตอนนอนค่อยเอาเข้ามาอีกทีหนึ่ง พื้นที่เลยโล่งเลย
แมวพนูไม่กี่ตัว
อาเจนเราไปเล่นกับแมวไป โอ้ย ตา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 โอ้ย เวลาออกเดี๋ยว เอาเก้าอี้ให้นะเวลาออก โอ้ยอย่าเล่นน้องแรงนะ
ไป
อันนี้ตัวลาย เอามาดูอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนั้นตัวดำ อันนั้นพี่ อันไหนอันนี้พี่อ๋ออันนี้เรียกพี่มีโชคนะพี่มีโชค ชัดเจนจะทับแมวก็แล้วกันนะครับ <laughs> แล้วลองเล่นด้วยสั่นดิ้งดิ้งเล่นนะ นี่ ตัวนี้ไม่เล่นมีลูกฟุตบอลด้วยนะอ่ะ อ้าวไม่เห็นไหมมันเล่นแล้วเล่นฟุตบอลแล้วไปแล้ว ปล่อยให้ลูกแมวเล่นกันดีกว่า หรือว่าสมบัติเอ้ยหรือว่าชัดเจนจะเล่นกับลูกแมวต่อ
ออก
ออกได้ไหม ฮะ <laughs> เดี๋ยวอุ้มน้องออกจากกรงแมวก่อนนะครับ อันนี้ตอนใกล้จะนอนนะครับแล้วก็สมหวังแวะมาเล่นกับ น้องๆครับน้องๆก็ยังไม่เข้ากรงครับเดี๋ยวก็สักพักแล้วล่ะครับเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวเข้ากรง เริ่มง่วงกันแล้วทั้งพี่สมหวังทั้ง ตัวเล็ก